มาดูสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาครับ โดยนายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เชิญคณะเอกอัครราชทูตและผู้แทนจาก 59 ประเทศ 1 องค์กร และ 45 องค์การระหว่างประเทศครับ รวมแล้ว 71 ท่าน รับฟังการบรรยายสรุปพัฒนาการบริเวณชายแดนไทย-กัมพูชา เพื่อรับทราบท่าทีของไทย และสาเหตุที่ต้องระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงไทย-กัมพูชา พร้อมขอให้ประชาชนมั่นใจว่าประเทศไทยยึดมั่นในสันติวิธี ขณะเดียวกันรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จะดำเนินการอย่างรอบด้านและเต็มกำลัง เพื่อธำรงไว้ซึ่งอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน และความมั่นคงปลอดภัยของคนไทยครับ และยืนยันว่าแม้จะระงับถ้อยแถลง แต่จะไม่ส่งผลต่อความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์ เนื่องจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติว่าอะไรที่ฝ่ายไทยดำเนินการฝ่ายเดียวได้ หรือไทยร่วมกับประเทศอื่นๆ จะดำเนินการต่อเนื่อง นอกจากนี้ได้เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว ซึ่งพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก และนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงก่อนครับ ทำให้ฝ่ายไทยต้องยิงตอบโต้เพื่อเตือน และเป็นกฎการใช้กำลังอยู่ในกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการกระทำยั่วยุทุกรูปแบบ เคารพอธิปไตยของไทย และยุติการบิดเบือนข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชนและประชาชนของตนเอง การยิงก่อนในครั้งนี้เป็นการก่อกวนและละเมิดข้อตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศโดยตรง ส่วนกรณีพบว่ามีเสียงคล้ายระเบิดบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้ว ได้มีการประกาศเสียงตามสายให้ประชาชนเข้าในหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัย ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งแนวหน้าและแนวหลังยังเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกครับ